อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิตะอาลาวะบะเราะกาตุฮ์นะครับ
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิตะอาลาวะบะเราะกาตุฮ์ครับขอความสงบสันติจงมีแด่ผู้รับชมทุกท่านนะครับ
เดี๋ยวผมขอเช็คสัญญาณก่อนเดี๋ยวหน้าแหกไปครับก่อน <laughs> ไม่มีเสียงดูได้มีนะ
ไม่มีเสียงใช่ไหมฮะ
เอามาแล้วโอเคนะครับก็เดี๋ยวผมขอ intro นิดนึงนะฮะก่อนเข้าเรื่องก็คือ สังคม โลกและสังคมมุสลิมทุกวันเนี้ยมันวุ่นวายเพราะเนื่องจากว่าการที่เราชอบไปตัดสินคนนั้นคนนี้คนนี้คนนั้น ตัดสินแล้วก็ด้วยนับสูของเราอะแล่นไปตามโดยขาดกระบวนการทางหลักนิติศาสตร์อิสลามคือต้องมีการไต่สวนต้องมีสอบถามต้องมีอะไรต่อเราไปข้ามเอามา TikTok อะไรจะมายุ่งอะไรตอนนี้วะเนี่ย <laughs> นะครับไปขาดไอ้ตรงนี้ซะเขาเรียกว่ากระบวนการตักฟีรีซึ่งผมได้ประชุมที่เตหะรานมานะวันนี้เราคุณว่าวันศุกร์วันนี้ท่านอิหม่ามก็จะคุยเรื่องนี้ใช่ไหมครับ
ใช่เพราะว่าในสังคมเราเนี่ยคุณจิมฮะที่มันแตกกันก็ประเด็นหนึ่งเนี่ยก็คือเป็นจุดอ่อนของพี่น้องมุสลิมเลยที่เราจะทำตัวเป็นศาลเตี้ย
ศาลเตี้ย
ผมเรียกว่าศาลเตี้ยแล้วกันนะว่าทั้งเนี่ย
ศาลเตี้ยนะในฐานะนักกฎหมายนะศาลเตี้ยนะฮะ
ใช่เราไม่ชอบคำนี้แต่นักวิชาการเนี่ย อะไรอ่ะไป เผลอไปใช้สิทธิ์ของอัลลอฮ์ก็เลยเหมือนไม่ต่างอะไรกับที่เราพูดว่าศาลเตี้ย
ผม เมื่อคืนนี้ผมก็บอกแล้วบอกว่านักวิชาการเราบางทีก็แปลกนะ
อืม
รู้ว่าเป็นทุกข์
อืม
ก็หาทุกข์ใส่ตัว
อืม
นะฮะไม่ทุกข์ใส่ตัว
อันนี้สำคัญมากเลยเราอันนี้เราก็เลยคิดว่ามันเป็นเรื่องใหญ่นะคุณจิมว่า
ฮะ
ไอ้สิทธิ์ในการตัดสินเนี่ยมันไม่ใช่อยู่ที่เรา
ใช่
เมื่อเราไปตัดสินใครเขาแล้วเนี่ย มันเป็นเรื่องใหญ่คุณจิมไม่ใช่เรื่องเล็กๆนะมันเป็นเรื่องใหญ่
เรื่องใหญ่ แล้วมันสิ่งที่คำพูดที่มันเป็นนายเราพูดออกไปแล้วใช่ไหมฮะนะฮะ
ว่าใช่ ใช่ ใช่เพราะว่าสิทธิ์ของการตัดสินเนี่ยมันเป็นของอัลเลาะห์เพียงผู้เดียว
เดี๋ยวนะ
เนี่ยไม่มีอัลเลาะห์ไม่เคยมอบ
มอบให้ใคร
ยกเว้น บรรดารอซูลใช่ไหม พระองค์ได้ทรงประทานคัมภีร์และมอบข้อตัดสินให้เพราะว่าท่านเป็นทั้งอะไรอ่ะเป็นทั้ง อะไรรัฐาธิปัตย์ทั้ง
เป็น รัฐเป็นคอลิฟะตุลลอฮ์
ใช่เพราะนั้นท่านต้องมีอำนาจในการตัดสิน
ใช่
นั่นอันเดียวเลยนะแล้วก็
ใช้เพื่อใช้ในการปกครองรัฐะให้อยู่ในด้วยความสงบแต่
ปกครองใช่ ก็เหมือนกับท่านเป็นบูรณา สมบูรณาสิทธิราชนะเพราะว่าท่านรอซูลใช้นิติบัญญัติตุลาการแล้วก็ฝ่ายบริหารด้วยเป็น
ทีนี้ในฐานะที่อิหม่ามเป็นนักกฎหมายเนี่ยนะฮะเพราะนั้น นี่เท่ากับเหมือนกับการเป็นต้นแบบของบูรณาการของระบบตุลาการใช่ไหมฮะ
ใช่ ถูกต้องถูกต้องฮะ
คือการทุกอย่างเราจะไปตัดสินหรือจะไป สำเร็จโทษด้วยตัวเราพละการไม่ได้
มันจะต้องมีใช่มันต้องมีอำนาจในการกระทำ
ฮะนั่น
มันต้องมีอำนาจในการกระทำอย่างเช่นว่าจู่ๆเนี่ยเวลากระทำความผิดเนี่ยเราจะอะไรอะ ในรัฐธรรมนูญมันก็เขียนไว้ว่าทุกคนเนี่ยบริสุทธิ์จนกว่าศาลจะเป็นผู้ตัดสินเขาบอกเลยศาลนะ
ฮะ ศาล
เฉพาะศาลนะคนอื่นไปตัดสินไม่ได้
เพราะฉะนั้นอิสลามเราก็เป็น
เหมือนกันนะเราก็หลักการเดียวกันเลยว่าคนที่จะตัดสินได้คือพระองค์
โอ้
เพราะเราอ่านกุรอานเนี่ยก็มาลิกยาวมีมาลิกเนี่ยคือพระองค์เป็นใหญ่ในวันนั้นในวันผู้เป็นการตัดสินแต่เราเนี่ยเราก็ไปทำไปแย่งหน้าที่พระองค์นะ
ฮะ ฮะ ครับ
โดยการที่เราไป ตัดสินคนนั้นคนนี้ว่าต้องลงนรกอะไรเงี้ยแจกนกสวรรค์กันเนี่ยมันก็เลยทำให้สังคมเนี่ยบอบช้ำ
ฮะ
ซึ่งจู่ๆใครจะมาบอกว่าคุณจิมหรือผมลงนรกเราก็รู้สึกเราก็ต้องโต้ตอบมันก็ไม่เกิดประโยชน์นะ
แล้ว มันก็ ตบมาก็ตบคืน
จ้า
<laughs> มันก็เลยเกิดฟิตนะใหญ่ขึ้นมา
จ้า ใช่บางทีบอกว่าโอ้โหอะไรผมเห็นเรื่องเนี้ยเป็นสมัยก่อนเนี่ยจะเยอะมากแต่หลังๆเนี่ยรู้สึกจะเพลาๆลงเพราะว่าเขาคงรู้ตัวแล้วว่าไอ้สิ่งที่เขาพูดไปเนี่ยมันไม่มีสิทธิ์ที่จะ
ฮะ ฮะ ไปพู
ไปฮุกกลมหรือไปฟัตวาใครเขา
เพราะนั้นแล้วก็สังคมสมัยนี้ผมเห็นนะฮะแม้กระทั่งเด็กๆเนี่ยก็ออกมาฟัตวากันกระจายชี้กันกระจาย
อ๋อเนี่ยมันอันนั้นก็
เป็นการเข้าใจที่คลาดเคลื่อน
อาจจะเป็น อาจจะเป็นความรู้สึกแบบเด็กๆแหละครับเขาก็อยากจะอย่างนั้นว่าเขามองเขาถูกปลูกฝังว่าไอ้อย่างนี้มันถูก
กัน เด็กๆถูก
ไอ้อย่างนี้มันผิดแต่เนี่ยผิดถูกเนี่ยมันเป็นหน้าที่ของพระองค์นะถ้าเราเชื่อว่าเราอยู่ในหนทางคนอื่นเขา
ฮะ พระองค์
เราคิดว่าเขาน่าจะไม่ถูกทางเรามีหน้าที่
ฮะ
นะ ชักจูงหรือว่าด้วยกับ อะไรนะ
ฮิกมัต
ใช่ เชิญชวนในซูเราะห์ที่16เชิญชวน125ใช่ไหมอุดูอิลารอบบิกาบินฮิกมะเชิญชวนนะด้วยกับฮิกมะวะมาอิซาตุนบินฮัสนะแม้ว่าจะถกจะเถียงกันก็ต้องด้วยฮัสนะแต่ของเรานี่โอ้โห
ฮะฮะ ฮะ
ค่อนข้างจะใช้อารมณ์กันแล้วก็
ใช้นับซูไปวิ่ง
ใช้นับสูนะอันนี้อันตรายนะครับในสังคมโซเชียลเนี่ยจะมีอย่างนี้เยอะเลยน้องๆก็ฝากเตือนนิดๆนะครับว่าเวลาเราจะแสดงความคิดเห็นว่าคนนั้นผิดคนนี้ถูกเนี่ยเราคิดว่าไอ้สิ่งที่เรายึดถือเนี่ยเป็นสิ่งที่ถูก
นับซู อันตราย
คนอื่นเขาผิดเนี่ยวิธีที่จะตักเตือนเนี่ยก็คือวะเมาอิซาตุนบิลฮาสนะมันมีกฎเกณฑ์มันอยู่ว่าจะต้องใช้วิธีที่ดีในการไม่ใช่ไปด่าใครเขาหรือไปกันแนะกันแหนหรือว่าส่อเสียด
กฎเกณฑ์ เมื่อเช้า แน่แหน สอดเสียด
มันไม่ใช่ way of อิสลามมันไม่ใช่วิถีอย่างที่อัลลอฮ์ได้สอนเราไว้
ไม่ใช่ เมื่อเช้าเนี่ยผมลงในผมในฐานะผมเรียนทางซูฟีมานะอิหม่าม
ครับ
เมื่อเช้าเนี่ยผมก็เอาตำราซูฟีมาแล้วก็ครอปให้ดูตรงที่ว่าฟัลยะตะบะวะมะกะดูมีนานัตหมายถึงว่าแล้วข้างบนเขาจะมีคำอธิบายภาษาไทยเขาบอกว่าการที่เราต้องระวังในเรื่องที่เราจะไปตัดสินใครเนี่ยมันต้องมีหลักการ
อืม อ่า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  อ่า อ่าฮะอืม อ่า ไปตี ถูกต้อง
มีหลักเกณฑ์เขาจะมีหลักการหลักเกณฑ์ข้อบังคับเขาไม่ใช่ว่าคุณไปอ่านกุรอานปั๊บเจอหะดีษปั๊บตัดสินโป๊ะโป๊ะไม่ได้
ถูกต้อง คือ คือคนทั่วไปเนี่ย คนทั่วไปก็เรียกว่าในฐานะที่เราเป็นนัก
ฮะ
อะไรนักเผยแพร่เนี่ย
นักดาอี
นักดาอีเนี่ยเราแค่ได้แค่นั้นนะ
ฮะ
เราไม่ได้เป็นผู้ที่เราจะไปตัดสินใครเขาเราไม่ใช่เป็นผู้พิพากษา
ไม่ได้
นะในเรื่องเหล่านี้อันเนี้ยคุณจิมเราก็จะนำเสนอคุตบะห์อันหนึ่งเนี่ยนะที่
<laughs> ฮะ
ขอพูดทิ้งไว้ก็ได้ฮะว่าเดี๋ยวศุกร์หน้าเนี่ยผมก็จะค้นคว้ากุรอานงานหนักมากนะครับในการที่เราจะทำคุตบะห์บางเรื่องเนี่ย ผมต้องดูกุรอานทั้งหมดครับคุณจิมว่าในเรื่องนี้อัลลอฮ์พูดยังไงบ้าง
เมื่อกี้ผมโพสต์ไว้โอ้โหเรากองกุรอานทั้งกุรอานทั้ง
ใช่ ใช่เราใช่
สารพัดค่ายเลย ไม่ใช่ดูเฉพาะค่ายเดียวเล่มเดียวนะดู
ถูกต้องฮะ เราดูทุกค่ายครับว่าโอเคค่ายนี้เขาคิดยังไงค่ายนี้เขาคิดยังไง
ยังไงฮะดิษคิดยังไงแล้วก็มาดูฮะดิษเพื่ออ้างอิง
ใช่เราก็จะเห็นแล้วว่าโอเคค่ายนี้เนี่ยเขาคิดอย่างนี้ค่ายนี้คิดอย่างนี้ ผมจะมีหมดนะครับกุรอานที่เป็นของ กอดยานีก็มีที่เขากล่าวหาว่าเป็นกอดยานีก็ดีเป็นชีอะห์ก็มี
มี
เป็นของ
ยิวก็มี
ยิวก็มีนะที่อะไรที่มีอยู่ในมือนะก็
ที่มีอยู่ในมือ
อย่างเช่นเล่มล่าสุดนะที่ท่านทูตได้มาเยี่ยมมัสยิดแล้วก็ท่านทูตก็ได้ฝากไว้กุรอานฉบับแปลภาษาไทยเนี่ยผมก็อ่านนะก็มาเทียบดูว่า
ฮะ
อันไหนที่มันเป็นไฮไลท์แล้วก็ไปเทียบดู
ของอัลฮัดก็มีไทยอาหรับก็มี
ก็อาซาก็มีใช่ มีทุกค่ายฮะ
มีทุกค่าย
ผมนี่พยายาม แม้กระทั่งว่าศาสตราจารย์ที่เป็นชาวของคริสเตียนเนี่ยก็แปลกุรอานแล้วก็เทียบคัมภีร์ไบเบิลแล้วก็คัมภีร์เตารอตผมก็มี
ฮะ มี
ว่าไม่ได้เอามาลงมาอยู่ข้างบน ผมจะอ่านหมดนะฮะว่า แม้คนคริสต์เองเขาก็แปลกุรอานนะคุณจิม
ใช่ครับเพราะ
มันเป็นเรื่องที่น่าแปลกมากเลย
เมื่อวานผมถึงบอกนะมุสลิมเราชอบมองแต่มุมของเรา
นะฮะเดี๋ยวขออนุญาตแป๊บนึงนะผมมีกุรอานอะไรฉบับเนี่ย
เรา ได้
ของอเมริกา
ของอเมริกา นะฮะ
เดี๋ยวให้ดูของอเมริกา
ผมเคยพูดไว้อย่างนะฮะแม้กระทั่งศัตรูที่ไร้กาจก็คือครูที่ดีสำหรับเราเพราะฉะนั้นศึกษาไปเถอะโอ้โหเล่มเบอร์เลย
ท่านผู้ชม นะฮะ
เล่มเบอร์เลยเบอร์เลย
นี่ของอเมริกา
ของอเมริกาแล้วนี่ภาษาอะไรโอ้อ๋อภาษาเขา
เป็นภาษาแบบ ภาษาที่เขาแบบว่า
อะไรเนี่ย Sandobrik with a preface by Reza Aslan Reza Aslan นี่น่าจะเป็นมุสลิมมั้ง
ใช่แต่อันนี้ให้ความหมายเป็นกุรอานที่
and featuring ดูข้างในดิข้างในดิหนักมากนะเนี่ยหนักมากหนักมากโอ้โห
หนักมากครับโอ้โหไปต้องสั่งซื้อครับไม่มีขายทั่วไป นะครับตัวหนังสือก็โอ้โหแต่มันดูแล้วมันดูลายตามากแต่ผมก็จะอ่านเฉพาะหรือค้นเฉพาะอายะที่แบบว่าเอ๊ะแล้วพวกยุโรปเนี่ยเขาเข้าใจ
โอ้โหตาโอ้ ดูลายตา แล้วน่าจะ อ่านยาก แล้วเขาคิดยังไง
เขาคิดยังไงเราก็จะดูว่าในมุสลิมในยุโรปเนี่ยเขามีความคิดยังไงเกี่ยวกับอายะนั้นอายะนั้นเราก็จะรู้พื้นฐาน
เนี่ยเขาคิดยังไง นี่แล้วดูหลายๆค่ายอายะเดียวกันเนี่ยให้ดูเลย
ฮะใช่เพราะนั้น การที่เราจะนำเสนออะไรบางเรื่องเนี่ยผมก็จะมีข้อมูล
ข้อมูลนะฮะเพราะฉะนั้นเราไม่ใช่นาซิกมันซูดเฉพาะในเล่มนะเราต้องนาซิกมันซูดกีตาบุลล็อกกีตาบุลล็อกผมพูด
ไม่ใช่ ใช่ใช่เพราะมันเรื่องของศาสนานี่มันเรื่องความเชื่อ
เชื่อ
มันก็เป็นเรื่องความละเอียด
เพราะฉะนั้นข้อมูลยิ่งมากเท่าไหร่เราก็ยิ่ง
คุณจิม ใช่ เรา
ใกล้เคียง
จะได้เปรียบนะเราจะเห็นมากกว่าคนอื่นเขา
ได้เปรียบ ใช่เห็นมากกว่าคน
พอ เราเห็นมากกว่าคนอื่นปั๊บเราก็จะรู้เลยว่าผู้ความคิดของเขาเนี่ยคืออยู่ในส่วนนี้ของ
ฮะ
ความคิดนี้ของความคิดนี้เวลาเราคุยเราจะได้
ฮะ
จูนกันได้
ผมเคยบอกกับลูกศิษย์ผมนะผมบอกว่าเฮ้ย ที่อุลามาเราเคยตับซิดไว้เนี่ยไม่ใช่อุลามาเราผิดนะแต่อุลามาเราตับซิดณเวลานั้น
อืม อืม
เขามีข้อมูลในมือแค่นั้น
อืม
หรือในเวลานั้นมีข้อมูลแค่นั้นแล้วก็ในดินแดนแห่งนั้นมันก็มีข้อมูลอยู่แค่นั้นคืออาราเบียนเล็กๆมันก็จะมีข้อมูลอาราเบียนเล็กๆ
อืม ถูกต้อง
แต่เขายังไม่ได้วอลไวออกไปยังไม่ได้ออกไปข้างนอกนะเพราะนั้นเขาไม่ใช่ผิดแต่เขาพิจารณาด้วยข้อมูลที่เขามีในมือแค่นั้นเอง
อ่าฮะ ถูก คือใช่คุณจิมมัน ใช่ อันนี้เรื่องจริงฮะคุณจิมฮะบางทีกุรอานเนี่ยภาษาที่พระองค์ทรงใช้เนี่ยบางทีมันเป็นหลักทางวิทยาศาสตร์
ฮะ
คนในยุคนั้นเนี่ยเขาก็จะให้ข้อมูลเท่าที่เขามีอยู่เพราะนั้นที่เราบอกว่าจะต้องเข้าใจแบบชนชั้นสลัฟเนี่ยผมก็ไม่ได้เห็นด้วย100%
เขามีอยู่ เหมือนกันฮะ
เพราะว่ามันยังมีอะไรบางอย่างที่ชนชั้นสลัฟเนี่ย300 ปีเนี่ยไม่มีแต่มันเกิดขึ้นในยุคเราเนี่ยเราจะต้องหาข้อมูลนี้ใหม่
ฮะ เหมือนกับเช่นในประวัติศาสตร์ที่บอกว่าท่านอุสมานเพิ่งจะส่งคนเดินทางไปจีนใช่ไหมเพราะฉะนั้นเท่ากับว่าเราเพิ่งจะขยับตัวเองจากอาระเบียออกไปจีน
อ่า อืม อืมอืมอืม อืม อืม
เพราะฉะนั้นไอ้วัฒนธรรมต่างๆที่คีรับในรูปแบบจีนมันก็ต้องมีอีกผมว่างอิหมัมเดี๋ยวไปซื้ออิหมัมซื้อฉบับจีนนะ
อืมอืม อืม อ่าน่า
กุรอานที่ว่าให้ความหมายจีนน่าสนใจนะ
ใช่น่าสนใจ
น่าสนใจ
เดี๋ยวผมยกตัวอย่าง เท่าที่ผมเห็นเนี่ย ในตัฟซีรเก่าๆเนี่ยถ้าไปดูอะคำว่าอารักษ์เนี่ยจะไม่มีการอธิบายแม้กระทั่งชนชั้นสลัฟเนี่ยก็จะไม่อธิบายเพราะว่าเราจะเห็นเลยคำแปลเนี่ยแปลว่าก้อนเลือดหมดเลยแต่ถ้าในยุคปัจจุบันเนี่ยถ้าเราแปลว่าก้อนเลือดเนี่ยทางการแพทย์ก็คงหัวเราะ
ฮะ ฮะ
มันการปฏิสนธิมันไม่ใช่เรื่องก้อนเลือดมันมีการวิวัฒนาการ
การ
ของการเป็นมนุษย์เนี่ย
มันมี
อารักษ์แปลว่าสิ่งที่เกาะติดอยู่เกาะติดอยู่มันคล้ายปิงก็ได้แปลว่าปิงก็ได้ฮะคำนี้เห็นไหมมันชั้นสลัฟเนี่ยเขาก็ไม่เข้าใจตรงนี้
เกาะติดอยู่ เขาก็ไม่ใจ
อย่างเช่นว่า มาอัดรามาตอริกตอริกเนี่ยแปลว่า เขาแปลว่าอะไรที่มากลางคืนเนี่ยแต่ถ้าเราแปลตรงตัวแปลว่าเสียงเคาะในจักรวาลเนี่ยมันจะมีเสียงเวลาเขาใช้อะไรจานดาวเทียมเขาจับเขาจะได้ยินเสียง
ฮะ ฮะฮะ
อย่างเงี้ย
ก็อย่าง
คนสมัยก่อนเนี่ยเขาแปลว่าอะไรที่จะทำเจ้ารู้ว่าอะไรที่มากลางคืนแต่ถ้าแปลตรงตัวว่าตอริกเนี่ยแปลว่าเสียงเคาะ
เสียงเคาะ
แล้วมันก็ในห้วงอวกาศเนี่ยมันเกิดเสียงก็คือเกิดมาจากเสียงหลุมดำอ่ะมันเกิดจาก
เขา เรียกสัญญาณมอส ตัดตุ๊ดอ่ะตัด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 เป็นสัญญาณคลื่นวิทยุอ่า
ใช่ อืม ใช่อย่างเงี้ยผม
ฮะ
มองว่าไอ ก็เรียนท่านก็คือนักวิชาการแต่ผมก็เคารพนะเพราะว่าท่านก็ อะไรอ่ะก็เป็นแนวความคิดหนึ่งแต่ผมก็ยังไม่ได้เห็นด้วยว่าจะไปบอกว่า จะเข้าใจกุรอานเนี่ยตามชนชั้นสลัฟทั้งหมดเลยเนี่ยแต่ก็ต้องดูว่าชนชั้นสลัฟเนี่ยบางเรื่องเนี่ยมันไม่มีอ่ะไม่มีแล้วจะทำยังไงใช่ไหมเพราะฉะนั้นก็ต้อง
ฮะ ฮะฮะ เขายังไม่เคยเห็นเขาก็เพราะฉะนั้นเขาต้องตัดสินในเฉพาะในส่วนที่เขาได้เห็นเท่าที่มี
ยังไม่เคยเห็น เท่าที่ มีประสบการณ์เท่าที่มีข้อมูลในยุคนั้น
ก็เหมือนกับพูดอธิบายง่ายเหมือนสมัยวิลเบอร์ไรท์ออวิลไรท์อ่ะไปกระโดดตึกอ่ะ
อืม อืม
ติดปีกแบบกระหังอ่ะเขาว่าไอ้นี่บ้าแล้ว
อ่าอ่า อ่าอ่า
ใช่ไหมแต่พอยุคนี้มันไม่บ้าแล้วไอ้มือถือมาใหม่ๆนี่ก็อะไรวะ
ใช่ อืม อืม
มึงเดินคุยคนเดียวพูดคนเดียวบ้าแล้ว
เออ ก็ใช่จริงๆนะ
อ่ะ
คุณจิมสมัยตอนผมเด็กๆเนี่ยผมเนี่ยมีความรู้สึกแบบสงสัยมากเลยว่าพระรอซูลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมที่รักของเราเนี่ยได้รับวะฮียังไงวะฮยูดลใจยังไงมายังไง
ฮะ ฮะ
พอมาถึง เทคโนโลยีที่มันมีโทรศัพท์เฮ้ยดูดิ เออมันคืออะไรมันแบบ
ฮะ
แท่งเดียวแล้วมันมีเสียงด้วยตอนนั้น
แห้งหาคนพูดก็ไม่เจอ
เออใช่มันมายังไงมันมากลางอากาศยังไงเนี่ย
อากาศนี่ไง
พอมาถึงปัจจุบันเนี่ยอ๋อเราเข้าใจแล้วอ๋อถ้ารอซูลเนี่ยรับวะฮยูเนี่ยมันก็ไม่ต่างอะไรกันอย่างเงี้ย
มันเป็นคลื่
มันเป็นคลื่นที่แบบลงเข้าไปในจิตใจท่านเลย
น ใน จิตใจ
เพราะนั้น
ก็เมื่อวานผมเอา YouTube ของอาจารย์อิสมาอิลวิสุทธิปานีมาเขาบอกว่ามันเหมือนกับที่เราอยู่ในความฝันเราเห็นเรื่องราวต่างๆอ่ะ
อ่า อืม อืม
รู้ว่าสนทนากันยังไงแต่เป็นคำพูดอะไรก็ไม่รู้อ่ะ
อืม อืม
รู้ว่าสนทนาอย่างไรเข้าใจแต่ไม่รู้อ่ะนั่นแหละมันเป็นคลื่น
อืมอืม แต่ที่จริงอันหนึ่งนะคุณจิมว่าเราน่าเสียดายเนี่ยเราในคัมภีร์ของเราเนี่ยมันมีอะไรที่มันเป็นความก้าวหน้าทางวิทยาการเนี่ยที่จริงเนี่ยผมมองว่าประชาชาติอิสลามเนี่ยต้องเป็นประชาชาติแรกที่จะไปเหยียบที่จะต้องไปเหยียบบนดวงจันทร์เพราะอะไรเพราะมันกล่าวอยู่ในซูเราะห์อัลเราะห์มานนะเจ้าจงออกไปสิยังขอบฟ้าอัลลอฮ์บอกว่าเจ้าไม่ออกไปไม่ได้อิลลาบิซุลตอน
จัน เอาระหว่าง
เนี่ยอายะเนี่ยอัลลอฮ์ให้เราออกไปยังจักรวาลตั้งแต่1,400 ปียังคนเขายังไม่เห็นเครื่องบินเลย
อย่าว่า อย่าว่าจะไปศึกษายันเมืองจีนเลยเด็กๆมากนี่ข้ามจักรวาลเลย
เออ อืม ใช่แต่น่าเสียดายนะประชาชาติเราเออ
สมัยผมเรียนอายุมันเนี่ยผมเด็กมากเลยนะผมจำแต่จำไม่ได้ว่าตัฟซีรมาจากกีตาบอะไร ท่านอาจารย์ต่วนเป็นคนบอกว่า เส้นเลือดในสมองเราเนี่ยสามารถต่อยาวคนนึงต่อยาวได้ถึงดวงจันทร์
อืมใช่ อืม
แสดงว่าวิทยาการอะไรเนี่ยเขามีอยู่แล้ว
อืม
แต่เราไม่เคยเอามาพูดถึงให้เกิดความภาคภูมิใจของตัวเราขึ้นมา
ใช่ใช่ ใช่ใช่
นะฮะ
เนี่ยเพราะนั้นหลักการอิสลามเนี่ยมันเป็นพูดง่ายๆว่ามันจะต้องไปอีก ทศวรรษข้างหน้าไอ้คุณจิมพอจะได้ข่าวใช่ไหมว่าตอนนี้เขาจะไปปลูกข้าวปลูกอะไรกันบนดวงจันทร์แล้วเขาจะไปใช้ชีวิตกันบนดวงจันทร์แล้วใช่ไหมอ่า
อ๋อเข้าหลักสูตรอิลูมิเนติกเลย
เออ
<laughs> ต้องเลือกบุคคลขึ้น
เนี่ยเอาอย่างเงี้ยชนชั้นสลัฟเนี่ยจะว่ายังไงถ้าเขาจะละขึ้นไปดวงจันทร์แล้วก็จะละหมาด
บิดาหรือเปล่า
เออแล้วจะละหมาดอย่างเงี้ยเออแล้วก็จะต้องยังไง
แล้วคนไอ้มนุษย์
แล้วจะตีความยังไงในชั้นสลัฟไม่มีแน่นอนอย่างเงี้ย
แล้ว แล้วมุสลิมที่มันขึ้นยานอวกาศไปแล้วมันจะละหมาดยังไงกิบลัตมันหาทิศไม่เจออ่ะ
อ่าใช่ อืม ใช่แน่นอนมันจะอย่างนั้นอ่ะ
เลยไง
มันจะยังไงอ่ะใช่ไหม
แล้วยังไงเนี่ย <laughs> ยัง
เพราะนั้น เห็นไหมบอกแล้วว่าเราจะไปหยุดอยู่ตรงที่ชั้นสลัฟเนี่ยมันก็
โอ้ย สตาฟผมใช้คำว่าสตาฟเรา
เราก็ยังไม่ได้เห็นด้วยอย่างนั้น100%โอเคเราเพียงแต่ว่า เราศึกษาว่าชนชั้นสลัฟเนี่ยเขาเข้าใจยังไงแต่ปัจจุบันเนี่ย
เข้าใจยังไงแต่เราก็ไม่ได้โทษเขาเพราะว่าเขาตัดสินบนข้อมูลเท่าที่เขามี
ใช่ ใช่เรา ถูกต้องอันนี้เรื่องจริงนะเรื่องของกุรอานที่เป็นหลักวิทยาศาสตร์ก็ดีทางด้านการแพทย์ก็ดีทางเรื่อง
นะฮะ
อะไรดาราศาสตร์อะไรที่มันเป็นศาสตร์เนี่ย ชั้นสลัฟแน่นอนไม่มีข้อมูลตรงนั้นแน่นอนเพราะฉะนั้นถ้าเราจะบอกว่าต้องดูว่าชาวสลัฟเข้าใจยังไงเนี่ย
ไม่มี
เรามันก็จะไม่มีคำตอบจริงๆ
เขาใช่เขาเข้าใจชาวสลับเข้าใจอย่างไงต้องถามว่าชาวสลับอยู่ที่ไหน ชาวสลับ
ยุคไหน
ชาวสลับออกไปเดินทางทั่วโลกหรือยังยังก็ไม่ได้เขาก็จะอยู่ตรงนั้นเขาก็จะ
แต่ไม่ใช่เราไม่ได้พูดอย่างนี้ไม่ได้ว่าเราไปกล่าวว่าเขาคิดผิดนะแต่หมายว่าข้อมูลที่เขา
ไม่ อ่า เขามีอยู่
มีอยู่เนี่ยเขามีอยู่ในเฉพาะในยุคเขา300
เขาอีก
ปี
เราเมื่อเช้านี้ผมลงอดิสสามสนาวีก็คือเราให้มองในมุมบวกมุมบวกก็คือเขาอิคลาสล่ะ
ครับ ใช่ถูกต้อง
อิคลาสก็บริสุทธิ์ใจในการพิจารณาต่างๆพิจารณาต่างๆเขาอิคลาสแหละแต่เพียงแต่ว่าข้อมูลที่เขามีมันมีอยู่แค่นั้นหรืออาจจะมีปัจจัยแทรกอย่างอื่นมาทำให้เขานั่นน่ะมันถูกบีบบังคับ
แน่นอน ชนชั้นสลัฟเนี่ย ถูกต้อง ดังนั้นผู้ฟังต้องเข้าใจให้ดีนะผมไม่ได้กล่าวหาว่าชนชั้นสลัฟว่าผิด
คือเราไม่ได้ชี้ผิดว่าใครถูก
เพียงแต่ว่าท่านเนี่ยมีข้อมูลเพียงเท่านั้นแต่นี้ว่าข้อมูลในปัจจุบันเนี่ยมันเยอะกว่านั้นแล้วก็
เยอะกว่านั้น
เรามาเห็นว่าในกุรอานได้พูดอะไรที่มันเป็นหลักวิทยาศาสตร์ที่มันไปถึงข้างหน้าเนี่ยในชนชั้นสลัฟเนี่ยมันไม่มีข้อมูลตรงนี้เพราะนั้นการเข้าใจกุรอานเนี่ย
มีไม่
มันก็จะขาดหายไปถ้าเรา
ขาดหายไป
ไปติดยึดว่าต้องเข้าใจแบบสลัฟเนี่ย
แบบนี้สตาร์ฟเอาไว้เห็น
สตาร์ฟไว้อย่างเงี้ยเพราะนั้นมันอะไรอ่ะเราต้องดูว่าข้อมูลที่มันเกิดขึ้นแล้วมันสามารถที่จะกุรอานเราเนี่ยพูดง่ายๆว่าคำศัพท์ของพระองค์เนี่ยพระองค์บางคำเนี่ยใช้ศัพท์ที่สูง
อ่า
ใช่ไหมอย่างเช่นว่าที่ผมบอกว่าฟีกิรอริมากีนเนี่ยนะเราไปแปลว่าพระองค์ทรงให้มนุษย์เนี่ยหลังจากปฏิสนธิแล้วและให้ที่พักอันมั่นคงฟีกีรอริมากีนเนี่ยเราก็ไปวงเล็บตูมว่ามดลูก
ฮะ อ่า
ผมก็ยังไม่เห็นด้วยว่าไปวงเล็บว่ามดลูกตอนนี้คุณจิมถ้าเราศึกษาในเรื่องของการมีบุตรยากเนี่ยเขาก็จะมีการปฏิสนธิอิกซี่ไม่ว่าจะเป็นอะไรต่างๆเนี่ย
อ่า ในหลอดในอะไร
ในหลอดแก้วทดลองแล้วเขาก็ไปไว้ในสถานที่อันมั่นคงเพื่อให้ปลอดเชื้อเห็นไหมไอ้ตรงนี้มันก็เป็นฟีกิรอริมากินได้เช่นเดียวกันแต่เราไปวงเล็บตูมเข้าใจแบบชั้นสลัฟว่าหมายถึง
เด็ก อ่าฮะ อ่า เรา เขาเรียกว่าอะไรล่ะไป block set block mindset
ถูกต้อง
ก็เหมือนอย่างที่ผมเคยพูดมาประมาณสัก20 ปีแล้วนะผมบอกอย่างเช่นลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์เนี่ยถ้าสมมติว่ามันไปอยู่ในไอชนเผ่าห้าห่วงนิเชาเนี่ยมันอาจจะเข้าใจของมันพูดเป็นภาษาของเขาอีกอย่างหนึ่งเพราะฉะนั้นเราไป block set
เอาเดี๋ยวคุณจิมเดี๋ยวเราก็จะถูกกล่าวหาอีกว่าพวกนี้เป็นกลุ่มมุอ์ตะซิละห์
block set แต่
ออกนอกแนวทางของชนชั้นสลัฟอันนี้มันต้องขอกล่าวนะครับว่าเราไม่ได้เป็นไม่ใช่เอาความคิดมาเกินเราต้องดูจากตัวบท
เราไม่ใช่มุตะซีละเราเป็นซาฟีอีเพราะอิหม่ามซาฟีอีบอกไว้ว่าสิ่งใดที่ท่านเห็นไม่ตรงกับเรานั่นหมายความว่าเราเห็นเยอะเยอะขึ้นก็วางเราไว้แล้วก็เดินหน้าต่อแต่
ใช่เราไม่ได้ใช้ความคิดจนก็เลยเถิดนอกกรอบกุรอานไปเราดูจาก
ใช่ เดินต่อให้เดินหน้าต่อให้อยู่ภายใต้กรอบของ กุรอานและสุนนะห์ใต้กรอบไม่เกินกรอบ
บางอย่างนะคุณจิมว่า
อ่า
จะบอกว่าเราไม่ใช้ ปัญญาเลยเนี่ย เราก็ต้อง
ถ้าไม่ใช้ปัญญาเราจะอ่านหนังสือได้ยังไงอ่ะ
กลับ มันก็ถ้าเราคิดมองกลับว่า
ถ้าไม่ใช้ปัญญาเราจะอลีฟบาตาซายีมได้ไง
ใช่ นะอัลลอฮ์คืออย่างนี้คุณจิมถ้าเราดูจากกุรอานเนี่ยลงท้ายกุรอานเนี่ยอัฟลาตักกิลูนยาอุลินาบาอัฟลาตะดับบรูนอย่างเงี้ยอัลลอฮ์ให้เราพิจารณาให้ควร
เยอะมากเลยนะเราเปิดโอ้โหคำว่าใคร่ครวญเยอะเยอะ
ไม่เยอะมากเลยโอ้โหคำเนี่ยในกุรอานเนี่ยลงท้ายอย่างเงี้ยแล้วเราจะไม่ใช้ปัญญาได้ยังไง
อยากยังไง
อันนี้ผมก็เลย บอกท่านผู้ชมก่อนนะเราเดี๋ยวจะมากล่าวหาว่า
อ้าว
คุณจิมกับอิหม่ามมักกะสันเป็นมุตะซิละแล้ว
เป็นมุตะซิละแล้ว
ออกจากแนวทางสลัฟไปแล้วไม่เอาฉันไม่ใช่ไม่เอานะครับเพียงแต่ว่าบางอย่างบางข้อมูลเนี่ยในชนชั้นสลัฟเนี่ยมันไม่มีเพราะไม่มีปั๊บเนี่ยเราก็ต้องมาหาแหล่งอื่นแหละ
ไม่มี แต่เราเอาหมดเนี่ยเราเอาหมดแล้วเพราะว่ามันเป็นสิ่งที่พระองค์ทรงสร้างมา
แหล่งอื่นที่สามารถที่จะ ใช่ อืม
แล้วเราไม่อยากศึกษาแล้วคนบุกพระองค์ที่ เรารักพระองค์สุดชีวิต
อืมอืม
เราไม่อยากศึกษาผลงานของพระองค์เหรอเพื่อให้เราเกิดการไทเทนก็คือขันชนะ
อืม อืมอืมอืม
ศรัทธาเราให้เราศึกษาหมดนะฮะ
ใช่ ใช่
นะฮะ
อย่าง ถ้าเป็นเรื่องของอะกีดะห์เนี่ยโอเคแหละชนชั้นสลัฟเนี่ยเขาก็ระวังมากอย่างเงี้ยอัลลอฮ์ยังไงอยู่บนอารัสเหนืออารัสเลยเนี่ยเราก็ไม่ถกเถียงแล้วอัลลอฮ์บอกว่า
ฮะ
เราไม่สามารถที่จะไปไข้ควรพระองค์ได้อะไรอะไรซังบินีแชงอัลลอฮ์เนี่ยไม่เหมือนกับสิ่งใดเราก็ไม่ต้องไปแตะว่าอัลลอฮ์มีมือยังไงอะไรเนี่ยเราก็แบบสลัฟแหละว่าสลัฟท่านบอกว่าอย่าไปยุ่ง
ไม่แตะ อย่าไปยุ่ง
เราก็ไม่ยุ่ง
ไม่ยุ่ง
แต่บางอย่างเนี่ยคุณจิมเราต้องยุ่งเพราะอัลลอฮ์บอกไว้ในกุรอานเจ้าไม่ใช่หรือนะอัลลอฮ์บอกว่า อัลลอฮ์บอกว่าเจ้าไม่พิจารณาเราได้ขยายท้องฟ้ายังไงเราขยายแผ่นดินยังไงอันนี้ต้องคิดแหละต้องใช้ปัญญาแล้วจะคุณจะบอกว่าไม่ใช้ปัญญาอันนี้ไม่ได้นะคุณจิม
ดีไง ต้องคิด ต้องใช่ นี่คือการ
อัลลอฮ์สอนเลย ใช่
development คือการพัฒนา
อัลลอฮ์กำลังจะสอนเราแล้ว
สอนว่าเฮ้ยเจ้าจงพัฒนาพระองค์จะทรงสอนในสิ่งที่เจ้าไม่รู้เนี่ยมันถูกบังคับมันเนี่ย
ใช่อัลลอฮ์มันอินซานามาลัมยะลัมเพราะนั้นมันต้องอะไรที่อัลลอฮ์บอกว่าเจ้าไม่พิจารณาอันนี้เราต้องไปพิจารณานะ
ไม่น่าละ
เราจะบอกว่าไม่ใช้ปัญญาอันนี้ไม่ได้ละคุณจิมเพราะอัลลอฮ์สอนสั่งเรา
สั่งเรา
ไม่พิจารณาท้องฟ้าดอกหรือไม่พิจารณาแผ่นดินดอกหรือเราได้ขยายมันยังไงอย่างเงี้ยเราต้องไปศึกษาเรื่องธรณีวิทยาแหละอย่างเช่นในเรื่องของการทฤษฎีบิ๊กแบงเนี่ยเราได้ขยายจักรวาลเนี่ยเราจะเห็นเลยว่าจักรวาลเนี่ยตอนนี้มันขยายอยู่
เรื่อง หายอยู่
พอถึงจุดหนึ่งแล้วเนี่ยมันก็จะวุบกลับมาตอนนี้มันเหมือนกับมันระเบิดขยายไปเรื่อยๆแล้วเสร็จแล้วมาถึงจุดหนึ่ง
ขยายตัว ก็ ทฤษฎีบทนิวเคลียร์นั่นแหละฮะมันจะยิงจากข้างนอกเข้ามา
มุสตะกอรินอะฮะ
มันแตกจากข้างในถ้าเป็นหลักซูฟีก็คือจากในออกนอกแล้วนอกเข้าในนี่มันจะขยายใหญ่ไปแล้วฟุบมา
อืม อืม เพ ราะอยู่ในซีนเลยบอกว่าเนี่ยในจักรวาลเนี่ยจะลงไปมุสตะกอรินคือมาถึงจุดจุดหนึ่งอู่หรือว่าที่พักของมันเนี่ยมาถึงจุดตรงนั้นปั๊บมันก็จะปุ๊บ
ก็ถ้าเป็นทฤษฎีบทนี้ก็ในระบบเศรษฐศาสตร์ก็มีเขาเรียกว่าทฤษฎีบทนาฬิกาเลข12 ทุกอย่างมันเริ่มต้น1
อืม อืม
1 1พอไปถึง12พอมันพีคสุด
อืมอืม
มันก็จะฟุบ
ถูก
1 ถึง
นั่นแหละ
9ก็เป็น 0ฟุบแล้วก็มาเริ่มหนึ่งใหม่เนี่ยลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์อยู่นี่
นะ มีไม่มีมีไม่มีที่คุณจิมชอบพูดนี่ใช่ไหม
นั่นแหละเนี่ยถึงบอกว่าถ้าเข้าใจคำว่าลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์มุสลิมเราบอกมุสลิมแล้วเราไม่เข้าใจลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์ไม่เข้าใจอัลลอฮุอักบัรไม่เข้าใจซุบฮานัลลอฮ์จบแล้วไม่ต้องไปเรียนอย่างอื่น
นี่ไงที่พุทธองค์บอกว่าทุกอย่างมันเป็นอะไรนะมันเป็นอนัตตามันเป็นมันคือมันไม่มีอ่ะมัน
ใช่ มันไม่มี
ไม่มีเว้นไว้แต่อิลลัลลอฮ์เนี่ย
อิลลัลลอฮ์
มันเป็น อจินไตย
พอเมื่อเป็นอิลลัลลอฮ์แล้วเราจึงเข้าม้วนขมวดกลับมาว่าเราจึงตัดสินไม่ได้
อืม
ตัดสินไม่ได้
ใช่
ยกเว้นในสิ่งที่เราโดนละเมิด
อืม
เราเห็นเขาถูกละเมิดแต่เราไม่ตัวเราไม่ได้โดนต้องไอคนที่ถูกละเมิดเนี่ยเขาจะรู้ว่าทำไมเขาถูกละเมิดและไอคนที่ไปละเมิดเขาก็รู้ตัวเองว่าไปละเมิดเพียงแต่ว่าสู่เจ้าก็ปฏิเสธ
อืม อ่า อืม อืมใช่แต่นี่พูดถึงที่คุณจิมบอกว่าเราเนี่ยตัดสินเนี่ยเราเอาอะไรตัดสินก็คือเราเอากฎของตัวเราไปตัดสินแต่ในกุรอานบอกเลยในซูเราะห์ที่27องค์การที่78อัลลอฮ์บอกว่าพระองค์จะเอาบิฮุกมิฮีคือเอาฮุกกลมของพระองค์เนี่ยเป็นผู้ตัดสินพระองค์ใช้กฎของพระองค์ในการตัดสินแต่มนุษย์เนี่ยใช้กฎของตัวเอง
แค่นั้นเอง ใช่ นั่นแหละ ใช้กฎตัวเองใช้นับตัวเอง
คือเราอยู่ค่ายนี้เราก็เอาความรู้สึกเอาทัศนคติเอากฎของค่ายนี้
เอา แล้วครับพี่ เพราะอะไรไป
ไปตัดสินคนอื่นเขาอันนี้เป็นทฤษฎีที่ไม่ถูกต้อง
สู่เจ้าอย่าให้ความสัมพันธ์ในเครือญาติของเจ้ามาทำให้ไม่ยุติธรรมนี่ไงหลักมันอยู่ตรงนี้ง่ายๆเลย
อืม คือ
คือ แล้วก็ในอัลบากรอผมก็พูดประจำที่ว่าปากว่าอ้างว่าฟื้นฟูแท้ที่จริงคือผู้ทำลายคือ
อืม
คุณไม่ได้เอาฮุกกลมของอัลลอฮ์มาเป็นกรอบมาเป็นแนว
อืม
the way of life ไม่ใช่คุณเอานับสู่คุณเป็น
อืม
the way of life แต่ฉันเคยได้ฉันเคยมีแต่ฉันไม่เคยได้ฉันไม่เคยมีฉันไม่ได้อีกแล้วอะไรเงี้ย
อืมอืม แล้วก็ใช่ก็สรุปคือว่า ในวันเกียรติเนี่ยพระองค์จะเอากฎของพระองค์ในการตัดสินแต่มนุษย์เนี่ยใช้กฎของมนุษย์
มนุษย์
ในการตัดสินด้วยกันเองเพราะนั้นมันอะไรมันไม่ใช่ไง
ตัดสิน ไม่ใช่
วันนั้นเนี่ยอัลลอฮ์บอกพระองค์จะเอากฎของพระองค์เนี่ยตัดสินแต่มนุษย์ตอนเนี้ยเอากฎของตัวเองกฎของกลุ่ม
ตัดสิน อ่า
นะกฎของความคิดของตัวเองกฎของกลุ่มกฎของทัศนะ
ฮะ กลุ่ม
ไปตัดสินเพราะว่าแน่นอนมันกลุ่มแต่ละกลุ่มเนี่ยความคิดมันก็ไม่เหมือนกัน
ไม่เหมือนกัน
เพราะไม่เหมือนกันปั๊บคุณก็จะไปบอกว่ากลุ่มคุณนั้นถูกกลุ่มนั้นผิดเนี่ยเราก็ยังไม่เห็นด้วยเพราะสิทธิ์นี้ไม่ใช่ของเรา
ผิด เราใช้ เหมือนกับอะไรสมมติประเทศไทยบอกเอ้ยหมาน่ารักตีไม่ได้แต่พอไปถึงสกลมันเจียฉันกินหมาเลยเนี่ยนั่นแหละเนี่ยแต่ละมุมมองมุมนับสู่ของแต่ละกลุ่มมันไม่เหมือนกัน
เออ ไม่เหมือนกันเพราะนั้น
มันไม่เหมือนกัน
สิทธิ์นี้จึงเป็นสิทธิ์ของอัลลอฮ์เพียงผู้เดียวหลังจากท่านรอซูลเริ่มหมดแล้ว
สิทธิ์ของอัลลอฮ์นั่น หมดละ
ยกเว้นว่าถ้าเป็นเรื่องที่อะไรอะ เวลามันมีอำนาจรัฐเนี่ยใครทำผิดทำถูกอันเนี้ยอัลลอฮ์บอกว่าโอเคจะต้องมอบหมายให้ผู้ที่มีหน้าที่ในการตัดสิน
สมมุติว่ามีคนมาฆ่าพ่อผมนะ
อ่า
อยู่ดีผมก็ปืนไปยิงสวนเลยไม่ได้
อืมอืมใช่
เหมือนกันรัฐอิสลามก็เหมือนกันเราก็ต้องมีระบบเรามีระบบตุลาการเราก็ต้องไป
ถูกต้อง ใช่ใช่ ขึ้น
ร้องความไปอะไรให้เกิดการสอบสวนไต่สวนนั่นแหละเหมือนกันทำ
ถูกต้อง ถูกต้อง นั่น
อย่าทำอะไรโดยพลการแม้กระทั่งคำพูดตัวเอง <laughs> ยังไม่ได้
อืม ถูกต้องนะคุณจิมเพราะนั้นก็ฝากพี่น้องไว้นิดนึงนะฮะว่าการที่เราไปตัดสินใคร ซึ่งเราไม่มีอำนาจนะสิทธิ์นี้เป็นสิทธิ์ของอัลลอฮ์เพียงผู้เดียวเนี่ยครับศุกร์นี้ก็จะพูดถึงคุตบะห์ในเรื่องนี้แล้วก็เดี๋ยวไงเดี๋ยวผมก็จะไปโพสต์แปะไว้ ในอะไรนะในเว็บของมัสยิดนะฮะ
ใน ของมัสยิดนะครับเอาไปติดตามกัน
ก็จะได้รู้ว่าสิทธิ์เนี้ย แล้วก็ที่สำคัญอัลลอฮ์ใช้กฎของพระองค์ในการตัดสินแต่มนุษย์เนี่ยใช้กฎของ
ตัวเองและกลุ่มชนตัวเองนับสู่ตัวเองตัดสิน
นะมันก็เลยทำให้สังคมปวดแล้วก็
แต่และข้อสำคัญก็คือผมก็อยากจะติงไว้ว่าจะใช้กฎของมนุษย์เนี่ยตัดสินกันแล้วแต่เนี่ยจะกฎอะไรคุณจะไปหาแม่น้ำทั้งห้ามันแล้วแต่มันหนีความจริงไม่ได้ความจริงสำคัญที่สุด
มันก็ไม่ใช่สิทธิ์ของเราอยู่ดี
ไม่ใช่สิทธิ์ของเรานอกจากเจ้าตัวเขานั่นแหละที่จะรู้ว่า
บางทีเราเห็นเรารู้อยู่ทั้งที่รู้ๆเนี่ยเราก็ไม่มีสิทธิ์ไปตัดสินใครเพียงแต่เราบอกว่าเอ้ยนะอัลลอฮ์ว่าไว้อย่างนี้นะเราก็เพียงแต่ ออโออิลารอบบิกะบินฮิกมาเราก็เพียงแต่เชิญชวนเขาให้สู่ทางที่มันตรงกับกุรอานเท่านั้นเอง
อ่า อ่า
แล้วก็ ใช้อะไรกูลูลินนาฮุสนาก็เราก็ใช้คำพูดที่ดีต่อกันอะไรเงี้ยในการเชิญชวน
อ่า
เรื่องมันก็ไม่เกิดแต่ถ้าไปบอกว่ากันแน่กันแน่แดกดันโทษนะครับอย่างเงี้ยผมรู้สึกว่า
ไม่เกิด
คือข้อมูลที่จริงมันดีนะคุณจิมแต่เวลา present เนี่ย
มัน ดี ก็พอ ผมต้องบอกอะเรื่องศาสนาเรื่องวิชาการเนี่ยอย่าเล่น ก็คือให้มันเดินตามแมปของมันอย่าไปป่วนอย่าไปนู่นอย่าไปกันไหนนะเรื่องวิชาการก็ให้เป็นวิชาการไม่
ใช่ ข้อมูลที่ให้มาบางที
งั้นความบริสุทธิ์ของวิชาการมันจะหายไป
ใช่เนี่ยข้อมูล
เนี่ยเห็นผมเล่นอย่างเงี้ยก็เห็นประจำผมเล่นแต่เวลาเข้างานวิชาการนี่ผมเป๊ะเลย ไม่ได้ไม่เลิกเล่นนะครับ
ใช่เพราะว่าอันนี้ใช่ใช่เพราะว่ามันเป็นเรื่องที่
เล่นไม่ได้ ไม่เพราะผมไม่ซีเรียสไอ้ที่ว่าปู่ย่าตายายบอกว่าเวลานบีละหมาดหรือไงไอ้พวกอิบลิสมันจะชอบแลบลิ้นปีตาหลอกเนี่ยผมก็คิดเนี่ยเฮ้ย ถ้าเรากำลังคุยเรื่องวิชาการแล้วมันมีไอ้ตัวเนี้ยมาป่วนมาอะไรเนี่ย
ถูกต้อง
นั่นก็คือตัวนี้ผมยิ่งระวังมากผมไม่อยากเป็นอิบลิสไม่อยากนะครับ
เวลาก็ <coughs> นะคุณจิมก็คงจะยุติเพียงเท่านี้นะฮะแล้วก็คราวหน้า
ครับ นี่นะครับแล้วก็ติดตามคราวหน้าสั้นๆ
สั้นๆคราวหน้าก็เรื่องสนุกนะครับคุณตบางก็คงจะ ยก เอาไปนิดหน่อยเป็นน้ำจิ้มนะฮะ
ได้น้ำจิ้ม intro นิดนึง
ก็ ศุกร์หน้าเนี่ยผมก็จะค้นคว้าว่ามีบุคคลได้มีการกระทำอันใดบ้างนะที่พระพุทธเจ้าบอกว่าจะตอบแทนเขาด้วยนรกแต่เราจะแต่ในปัจจุบันเนี่ยเราเข้าใจว่าเอ้ยเป็นซุนนีเท่านั้นที่จะเข้าสวรรค์เอ้ยเป็นชีอะห์เท่านั้นที่จะเข้าสวรรค์เอ้ยอย่างนี้เป็นต้นเนี่ยแล้วมันมีคำตอบไหมในกุรอานว่าใครแหละทำแบบไหนอ่ะ
เอาต่อ ใคร ติดตามชม
ติดตามชมในคุตบะห์หน้า
มโนได้แล้วมโน นะครับอาวาบิลลาฮิตอฟิกวันนี้วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์
อิตาฟิกบันฮิดายะวัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ครับ